คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีมิถุนในปีพ.ศ. 2558 นี้นะครับคุณจะมีโชคลาภยังไงนะครับชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ ชาวราศีมิถุนนะครับ มาดูกันสินะครับ นะครับชาวราศีมิถุนในช่วงปีนี้นะครับต้องระมัดระวังให้มากนะครับคำว่าฟองสบู่แตกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเก็งกำไรการคิดว่าตัวเองจะมีโชคใหญ่ๆเนี่ยต้องระวังให้มากๆนะครับในช่วงต้นปีจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีมิถุนนะครับจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหน้าที่การงานก็เติบโตก้าวหน้านะครับมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับชาวราศีมิถุนสำหรับปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เหมาะกับการเรียนการศึกษาการหาความรู้เพิ่มการทำอะไรด้วยความรอบคอบละเอียดละออมากๆนะครับเพราะว่า ชาวราศีมิถุนเองเนี่ยจะมี ความการมองโลกแง่ดีการเก็งกำไรว่าจะได้อะไรเยอะๆตั้งเป็นปกติของชีวิตเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเองนะครับในช่วงต้นปีเรียกว่าเงินทองไหลมาเทมาโอกาสดีๆเข้ามาเยอะจะทำให้คุณเนี่ยชะล่าใจนะครับเมื่อคุณชะล่าใจไปแล้วนะครับช่วงจังหวะของกลางปีเนี่ย จะเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนะครับอย่างเช่น หุ้นที่คุณเก็งเอาไว้มันจะตก หรืองานที่คุณทำมีการเปลี่ยนสภาพนะครับคุณจะเจอสภาวะต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยการเอาไว้เตรียมเอาไว้ให้รอบคอบนะครับ ชาวราศีมิถุนเองนะครับ จะมีโชคลาภทางการเงินและก็ตำแหน่งหน้าที่ดีตั้งแต่ต้นปีพอถึงกลางปี มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแรงนะครับย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายบ้านนะครับ แล้วย้ายที่ทำงานนะครับรวมถึงเงินที่คิดว่าจะได้มันจะไม่ได้นะครับแล้วก็พอถึงช่วง ปลายปีนะครับปลายปีของชาวราศีมิถุนนี้เรียกว่าขาดทุนเสียหายย่ำแย่นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้รอบคอบ แยกเป็นเรื่องๆก็คือถ้าเป็นเรื่องของ การงานนะครับคุณมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นช่วงนี้เก็บโปรไฟล์สร้างผลงานไว้ให้ดีและปลายปีเราก็ จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการเงินไม่ดีจริงๆอย่าคิดเสี่ยงอย่าคิดลงทุนอะไรที่อันตรายมากๆนะครับ อย่างเช่นคำว่าหุ้นการเก็งกำไรการซื้อของอะไรที่เผื่อที่จะขายในราคาที่มากๆในอนาคตมันไม่ได้อย่างที่คุณต้องการ ส่วนเรื่องของความรักนะครับเท่าที่ดูจากดวงแล้วก็บอกว่าความรักของคุณเนี่ย ในปีนี้ไม่ดีเลยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับมีโอกาสเลิกมีโอกาสหย่าร้างมีโอกาสจะเกิดปัญหาค่อนข้างแรงนะครับความอดทนความใจเย็นการไม่พูดอะไรที่กระทบกระทั่งกันจะทำให้ปลอดภัยที่สุดนะครับส่วนสุขภาพปลายปีคุณต้องเช็คสุขภาพแล้วนะครับหลายท่านมีปัญหาเรื่องหัวเข่าข้อเท้าหลายท่านมีปัญหาเรื่องมดลูกเรื่องของต่อมลูกหมากอวัยวะเพศนะครับ ในปีนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่อีกอันนึงก็มาจากเรื่องของความอ้วน ความดันน้ำหนักตัวเพราะนั้นดูแลสุขภาพออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับข้อแนะนำสำหรับปีนี้สำหรับชาวราศีมิถุนก็คือปีนี้ควรจะเดินทางไกลควรจะย้ายที่อยู่ สักระยะหนึ่งนะครับอย่างเช่นช่วงประมาณสักกลางๆปีเนี่ยคุณควรจะย้ายที่อยู่นะครับอย่างเช่นไปนอน ค้างอ้างแรมอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือใครไปต่างประเทศได้ก็ไปนะครับจะเป็นเรื่องการแก้เคล็ดแก้ดวงได้เป็นอย่างดีที่สุดส่วนผู้ที่ ไม่สามารถไปได้นะครับหาหินก้อนเล็กๆนะครับหาก้อนสีดำๆนะครับใส่ไว้ในกระเป๋าหรือว่าคอนโซลรถเพราะว่ามันจะมีเรื่องของคำว่าทรัพย์สินสูญหายเสียหายพังซ่อมเนี่ยค่อนข้างมากในปีนี้นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ